ค่ะวันนี้จะมารีวิว art toy ที่มีอยู่นะคะ ก็จะมีตัวมีแค่นี้แหละนิดเดียว <laughs> สามสี่ห้าตัวตรงนี้ <laughs> แต่ว่านี่story นะคะนางคนนี้ นางคนนี้เป็นตำรวจค่ะ แล้วนางคนนี้จับโจรมาได้ นางคนนี้เป็นโจรหรือเปล่าทุกคน เสร็จแล้วนางคนนี้ก็คือหน่วยจับผีค่ะ เห็นไหมนางมีผีเป็นของตัวเองด้วย อ๋อ น้องเป็นโจรหรือเปล่าคะ Oh my god Oh my god ยังไม่จบ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นน้องสีเทา นี่ให้ดูนิดเดียวพอ เราขี้เกียจหยิบ น้องสีเทา ฟิงนี่ก็คือน้องสีเทาคนนี้นะคะ ชึบ ส่วนน้องคนนี้มีคนให้มาแหละทุกคน ก็น้องตัวนี้วายแล้วยายยายคนนี้ก็จะล้มทุกวัน ยายคนนี้เป็นน้อง Cry Baby สีเขียว นี่ในคอลเลกชันของนางก็จะมี นี่ค่ะสี่ห้าตัวนี่แหละสี่ตัว นี่นะจ๊ะนะจ๊ะค่ะ ก็แค่นี้แหละ มาเล่าให้ฟังแค่นี้เลยค่ะ แล้วยายคนนี้ก็คือจะล้มทุกวันล้มอะไรของเขาก็ไม่รู้ทุกวันเลยเนี่ย จับผีเนี่ยจะจับผีได้กี่ตัว ยืนอยู่แป๊บนึงก็ล้มละนะจ๊ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน